อยากชวนคุณผู้ชมไปดูกรณีที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านอาฮีอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยค่ะ ที่นั่นจะเห็นกลไกว่าปฏิสัมพันธ์ของผู้คนเหนือเส้นพรมแดนผ่านมิติการดูแลสุขภาพและระบบสาธารณสุขที่จัดการโดยชุมชนเป็นอย่างไรติดตามกับนักข่าวพลเมืองทีมกระติ๊บบายค่ะ
โรงพยาบาลท่าลี่เริ่มดำเนินการในเรื่องของการดูแลชาวต่างชาติ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ โดยเรารับนโยบายมาแล้วก็พัฒนาในเรื่องของศูนย์บริการชาวต่างชาติ ผู้ป่วยนะคะที่เข้ามาสู่บริบทของท่าลี่ที่จะจะรองรับนะคะ ก็จะมีผู้ป่วยตั้งแต่เมืองหลวงพระบาง ชัยบุรี ปากลายนะคะ แก่นท้าว รวมถึงเมืองบ่อแตนนะคะ
การรับบริการของเราก็คือพี่น้องฝั่งนู้นมาเสร็จปั๊บเราก็ต้องลงลงทะเบียนเหมือนคนไทยเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่มีเลขสิบสามหลักเหมือนเลขบัตรประชาชนบ้านเราเนาะแต่เราก็ให้บริการเสมือนคนไทยเพียงแต่ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเขาต้องจ่ายเองทั้งหมดนะครับ โดยส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายเหล่านี้เราเก็บได้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กระทรวงสาธารณสุขให้เรามีอสตอาสาสมัคร ชาวต่างชาติเนาะ ซึ่งบริบทพื้นที่เราเนี่ย เขาบอกว่าอสตเนี่ยต้องเป็นหนึ่งต้องเป็นแรงงาน อันที่สอง ต้องขึ้นกับกระทรวงแรงงานและมีนายจ้างที่ชัดเจนถามว่าเราเคยทำไหมเราก็เคยส่งไปอบรม พอไปอบรมเสร็จเขากลับมาปั๊บ จะมีปัญหาคือไม่สามารถปฏิบัติงานได้ พวกผมก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะใช้ประโยชน์กับคนกลุ่มนี้ได้ เราก็เลยเอางี้เราอบรมใหม่ตั้งชื่อเป็นอสชเป็นอาสาสมัครชายแดน ทำงานเหมือนกับอสตเลย แต่ว่าเราคัดคนคนลาวที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ซึ่งเขาก็ไม่ต้องให้เขาทำงานมากให้เขาดูแลญาติพี่น้องเขาแหละ นะครับคล้ายๆอสมเรานะโดยทั้งอสมผู้นำชุมชนและอาสาสมัครคนลาวเนี่ยเราเรียกคนกลุ่มนี้ที่ผ่านการอบรมเนี่ยว่าอสช
หังหังไหเอิ้นอสม อันนี้เป็นผู้ซอยอสม ที่เป็นอสตอันนี้เป็น เป็นอันห้างเสียงให้คนลาว ว่าผู้ใดเจ็บได้เป็นซะเนี่ย มันก็ต้องมา มาหาอสตแล้วค่อยมาหาอสมแล้วก็เจ้าก็สบายใจไปอย่างนึงว่าเฮานี่เป็นเป็นอสตที่กระเบิงญาติพี่น้องเฮาคนลาวเฮานะ
เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกับทั้งสองท่านต่อ แต่ว่านอกเหนือจากที่ท่าลี่ที่เลยเมื่อสักครู่ ก็ยังมีภาพที่นักข่าวพลเมืองไปเกาะติดที่หนองคาย มีการทำกองทุนสวัสดิการชุมชนนะคะ คือการร่วมมือของคนในหมู่บ้านกับหน่วยงานระดับท้องถิ่น ติดตามสคริปต์นี้ครับภาพข่าวนี้นะคะ จากนักข่าวพลเมือง คุณมิ่งขวัญถือเหมาะค่ะ
เพิ่นมาสำรวจปี สี่แปดละเพิ่นมาสำรวจกัน มาสำรวจจดรายชื่ออีหยังให้ กำนันผู้ใหญ่บ้านไว้ พวกตำรวจก็มาทหารก็มาจดไว้แล้วบัดนี้ อยู่มาอยู่มาพอดีเพิ่นเอาใบตัวนั้นยื่นเข้าไปอำเภอ ปีห้าหนึ่งเพิ่นเลยออกมา ประกาศ ให้ไปเฮ็ดบัตร ก็เลยพากันไป ไทเฮาน่ะมันบ่มีอันเงินซอยเหลืออีหยัง ก็เลยมาตั้ง กลุ่มเงินออมซะ กับเงินชาปนกิจซะ
เนื่องจากว่าชุมชนของพวกเราเป็นชุมชนที่ติดแม่น้ำโขงที่ติดชายแดน มันก็จะต้องมีพี่น้องสปป.ลาวข้ามฝั่งมาเพื่อทำเป็นแรงงานและบางคนก็มาแต่งงาน กับคนไทย ซึ่งคนที่ไม่มีสถานะเขาก็เข้าไม่ถึงสิทธิ์นะคะพอดีเราก็เลยชวนกันว่าให้แต่ละหมู่บ้านเช็คว่าคนที่พี่ไม่มีสถานะในหมู่บ้านมีทั้งหมดกี่คน แล้วก็เราก็ไปชวนเข้ามาว่า เขาอยากเข้าถึงแหล่งสิทธิ์ตัวนี้ไหมเพราะว่าอย่างน้อยๆเขาก็อยู่ในชุมชนเราเราก็ต้องเอื้อต่อกันพี่น้องสปป.ลาวแล้วก็ผู้ไม่มีสถานะก็เลยได้เข้ามาอยู่ในกองทุนเราก็ได้สิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยค่ะ
เพิ่นก็ถามความสมัครใจว่าอยากออมบ่ ก็เลย ออมนำเพิ่นจ้ะออมอันเดือนละสามสิบบาทจ้ะ จ่ายเป็นเดือนเดือนละสามสิบบาท เพิ่นก็บอกว่าคลอดลูกก็จะมีได้ห้าร้อยบ่แล้วก็นอนโรงพยาบาลได้สองร้อยจ้ะถ้าสมมุติว่าเสียชีวิตอิหยังเพิ่นก็มี ทำศพเออ <laughs> จ้ะ
นั่นเป็นภาพการมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันในเรื่องของการดูแลกันระบบสุขภาพโดยชุมชนและท้องถิ่นแต่พูดกันแบบตรงไปตรงมานะอาจารย์แสบ
ครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวเอาแบบระดับชาติเดิมทีมันก็มีความขัดแย้งกันอยู่บ้างแต่วันนี้ <coughs> ในระดับประชาชนมันก็คือสามารถไปต่อกันได้